เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อยู่ไม่ไหวฮะ อยู่ไม่ไหว เฮ้ย
พี่ท่า พี่ท่า
เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่เพื่อนลุงป้านาอาทุกๆท่านนะครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ แล้วก็พี่ซ่านะครับ จากช่อง Nine Official นะครับ แล้วก็พี่เมาส์นะครับ
ครับ
จากช่องเมาส์เดินป่าล่าผีนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเรานะครับจะเดินขึ้นไปตามร่องน้ำนี่นะครับ เพื่อไปหา เพิงหินนะครับ เป็นเพิงยักษ์เลยนะครับ เดี๋ยวเราคิดว่าจะ นอนในเพิงหินนะครับ ก็เพิงที่ผมว่าเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับ นอนได้เนี่ยจำนวนเนี่ยประมาณถึง สี่ห้า คนได้นะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางขึ้นกันต่อนะครับ เพราะว่าระยะทางเนี่ยไม่ใช่ใกล้ๆนะครับ เกือบข้ามประเทศเพื่อนบ้านเลยนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเดินเท้ากันต่อนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เราทั้งสามคนด้วยนะครับ ก็โอเคครับ เดินทางกันต่อครับ ไป
สภาพทางเดินก็เป็น ลำห้วยเก่าที่ ฝนไม่ตกก็เลยแห้ง แต่เมื่อกี้ฝนเพิ่งตกไปนิดๆนะครับ ฝนยังตกไม่แรง
ระวังแตนนะพี่
ค่อนข้างรกอยู่นะพี่นะ
นกอะไรอ่ะ
เดี๋ยวค่อยๆระวัง
นกกระรอก
ฮึบ อึบ
ระวังด้วย
โอ้ย ดูธรรมชาตินะครับ
ป่าที่อุดมสมบูรณ์มากนะครับ
เป็นป่าดิบ ผสมกับป่านานาพันธุ์นะพี่นะ
ฝนตกเกือบทุกวันนะครับ เพราะมันเป็นป่าชื้นนะครับ
อ้าว เอาแล้ว ตรงนี้พี่นะ ไม่แน่ใจว่าเป็น เป็นซอกเป็นหลืบเป็นโพรง สัตว์หรือเปล่าครับ สัตว์ป่าสัตว์เล็ก สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ ค่อนข้างมี เยอะเลยนะพี่นะ สัตว์บางอย่างผมก็เพิ่งมาเคยเจอ เคยมาเจอที่นี่นะพี่นะ นี่เป็นทาน ทานหินนะพี่ เป็นร่องหินนะครับ เฮ้ย โอ้เหนื่อย ตอนนี้ก็ยัง พอจะเดินได้นะพี่นะแต่ถ้าฝนมา แรงๆหนักๆหน้าน้ำหลากนี่ก็ น้ำก็คงน่าจะ เต็มทานห้วยหมดก็น่าจะ เดินไม่ได้พี่นะ คงต้องมุดป่า โอเคเออ อึ๊บ อ่ะ อึ๊บ อึ๊บ อ่ะ อึ๊บ นี่ครับ เป็นซอกหินเพิงหิน เล็กๆน่าจะมีเป็นที่อาศัยของสัตว์นะพี่นะ สัตว์เล็กสัตว์น้อย ฮ่า โอ้ ผมตามมาที่หลังนะครับ เบิร์ดกับเมาส์มารอแล้ว ผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการ
ใกล้ละใกล้ละ
ใกล้ยังเบิร์ด
จะเข้าป่าดิบชื้นแล้วครับใกล้จะ
ใกล้แล้วพี่
อ๋อ
ถึงละถึงชายแดนแล้วตอนนี้ มาถึงแล้วนะครับ
พี่จ้าเพิ่งจะมาถึงนะครับ
จากที่เดินกัน ได้ระยะหนึ่งนะพี่นะ
เราก็นั่งพักกันสามคน
ใช่
ผมก็ตามมาถึงเบิร์ดกับเมาส์ครับโอ้โห
นั่งพักเอาแรงสักแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวเดินเท้ากันต่อ
ก็ค่อนข้างเหนื่อยพอสมควรนะพี่
เพราะว่าระยะเราเดินขึ้นมาเนี่ยไกลแล้วนะครับ
ไกลครับ
ถ่ายแค่บางช่วงเป็นตอนๆนะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าเราเดินมาเนี่ยค่อนข้างจะรีบนะครับกลัวฝนจะถล่มลงมาก่อน
มันฟ้ามันขึ้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
ไปวะ เสียงอะไรวะพี่ เสียงอะไรพี่ท่าเราเว้ยพี่ท่าเราเว้ย พี่ท่า พี่ท่า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เป็นอะไรวะ โอ้โอ้
นานแล้วพี่
เฮ้ย เฮ้ย ไม่รู้อะไรพี่เอ้ย อะไรวะ อะไรวะ เฮ้ย พี่ตบมา
หาที่แอบสองคนพี่ซ่าก่อนนะครับ
ฮะ อะไรวะ
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อยู่ไม่ไหวเฮ้ย พี่ไหวไหม เฮ้ย นั่งพักเหนื่อยยังไม่ทันแห้งเลย เฮ้ยพี่เอ้ย ตาย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้ เฮ้ย เงียบไปครับพี่ มีอะไร ฮะ เฮ้ย เอ้ย ไปวะ อยู่ไม่ได้ครับพี่เฮ้ย ฝนตกมาด้วย ฝนมาครับ โอ้ย โอ้ย ที่น้ำเนี่ย ฮะ ฮะ โอ้เบือด เบือดกับเมาเตลิดไปทางไหนครับพี่ เฮ้ย ไม่รู้ว่าเมากับเพื่อนตะเลิดได้ไงพี่ ผมหลบที่ซอกหินนะครับ เมื่อกี้ ผมก็ตะเลิดวิ่งออกมาไกลพอสมควรนะพี่นะ กระจัดกระเจิงกันหมดไม่รู้ว่าอะไร ไม่รู้ว่าเป็น ในพานมาล่าสัตว์หรือคน มาอะไรไม่รู้ว่าพี่อะ เงียบไปแล้ว โอเคครับ หาทางออกกันต่อ ครับ เสียงใคร เสียงใคร เบิร์ด เบิร์ด มันไปยัง เบิร์ด มันหลบเพิงหินก่อนที่
มีคนโดนปืนบ้างวะพี่โดนไหม
พี่ไม่โดน
มันยิงปืนแม่งไกลๆผมเองแต่มันไม่เจอผม
ใช่เหรอ
ใครวะ
ไม่รู้
มันใช่นายพรานหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันพี่
เอาไงดีเรา ถอยก่อนนะ
ซุ่มเงียบๆสักพักก่อนไหม
เออ
เดี๋ยวมีจังหวะค่อยออก
โอเค วิ่งหนีแม่งเหงื่อแตกหมดเลยอ่ะ พี่วิ่งกันไปทางไหนบ้างเนี่ย
พี่ ไม่รู้พี่ซาวิ่งแยกกับพี่อยู่ดีวิ่งตามพี่กันมาก็หายไปเลย
ไม่รู้ เออ
ดีไม่หลงกันทีแรกผมนึกว่าต้องตามหาพี่สักพักแล้วเนี่ย ดีห่างกันไม่ไกลนะครับประมาณร้อยสองร้อยเมตรประมาณร้อยกว่าเมตร
ต่างคนต่างตัวรอดนะครับ
มันเงียบไปแล้ว คือตอนนี้พี่พวกผมวิ่งกระเจิงกันลงเขามาแล้ว เราอยู่อีกไกล ทางข้างนอกหรือเปล่าวะ
ไม่รู้ไป ต้องเดินไปอีกประมาณชั่วโมงกว่าพี่ เพราะเราเดินขึ้นมาเนี่ยประมาณสักสองชั่วโมงเราวิ่งลงมากันเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงได้แล้วมั้ง
เมื่อกี้เสียงมันไล่หลังมาไงพี่ก็เลยหลบที่เพิงหินอะเป็นซอกหลืบหิน
เมื่อกี้ผม ไม่รู้มากี่คนนะแต่ผมได้ยินเสียงลงไปข้างล่างสามคนน่ะ เสียงคุยกันเป็นภาษาอะไรมั่งไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวเราเดินขึ้นเลาะเขาขึ้นไปแล้วก็อ้อมกลับไปเลยพี่
โอ้โห
ผมพอรู้ทางอยู่
ใจ
พักก่อนดีฟ่า วันนี้เราพักอยู่ตรงนี้ก่อนเพราะพิซซ่าเขาไม่ไหวพิซซ่าเขาเหนื่อย
หัวใจจะวาย
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวไงนะผมนะครับขออนุญาตนั่งพักตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราเนี่ยจะเตรียมตัวเดินทางกันกลับนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันครับ เพราะเดี๋ยวเราเนี่ยจะขอนั่งเงียบๆดีกว่า นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันครับทุกคน
ครับ
โอเคครับ